สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงจอดอยู่ที่ปั๊มที่บ้านผมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นี่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ผมมีโปรเจกต์มาจะให้ทุกคนดู เมื่อวานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เมื่อวานนี้ผมไปเปลี่ยนยางกระตั้งศูนย์มาที่ร้านสระบุรีนะทุกคน ได้ยางหน้ายางใหม่ตั้งศูนย์ต้องขอขอบคุณทางเจ้านายนะครับ ที่ จัดให้ผม ได้อย่างดี เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูโปรเจกต์ใหม่วันนี้ผม ผมได้อะไรมาเมื่อคืนไม่ไม่ใช่เออเมื่อวานนี้ผมไปที่สระบุรีมาเนาะแล้วผมก็ เอารถไปทำนั่นแหละ แล้วขากลับมาผมไปเห็นร้านบังฝุ่นพอดีเลย ก็เลยจัดมา จะให้ทุกคนดู เอาขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคน พอดีเพื่อนผมฝากมาด้วยไง อันนี้ของเพื่อนผม แต่อันนี้ของผมกับอันนี้ มันเป็น ผ้ายางบังฝุ่นมือสองอะทุกคน เดี๋ยว จะมาเช็ดมาทำเอา น่าจะสวยอยู่ พอดีมากลางคืนเนี่ยมันมองไม่เห็นด้วยไปเลือกมาไง เดี๋ยวผมจะแกะเอาลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเพื่อนผมมันก็จะมาเอา อ่า เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าผมจะเอาใส่เลยแหละ เย็นนี้ผมจะใส่เลย ใส่ตอนนี้แหละตอนเช้านี่แหละ คืนนี้มาจอดอยู่มอเตอร์เวย์ไม่ไหวอ่ะ อันนี้ที่ผมซื้อมามันเป็นผ้ายางมือสองนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่าผมจะเอามาใส่ตรงไหน นี่ทุกคน อันนี้มัน ไม่ค่อยแจ่มเลย เดี๋ยวผมจะไปตัดสติกเกอร์สแกนเนียมาใส่เหมือนเดิม ผมจะเอานี้ใส่แทนตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะใส่ด้านหลังด้วย สองข้างเลยทุกคน ผมจะใส่ตรงนี้สองข้างเลย แล้วโปรเจกต์ผมก็จะใส่ข้างหลัง ตรงนี้ทุกคน นี่แหละวันนี้แหละจะได้หล่อแล้ววันนี้ นี่ครับผมจะใส่เนี่ยผมจะใช้ขานี้ผมไม่ต้องไม่ต้องสร้างขาไงขานี้แล้วผมจะใส่ เหล็กตรงนี้เตะตรงนี้จะสวยพอดีทุกคน วันนี้น่าจะเสร็จเดี๋ยวตอนเช้าผมจะทำของผมก่อนอันนี้แล้วเดี๋ยวรอเพื่อนผมมา ช่วยใส่ข้างหลังเพราะข้างหลังมันต้องใส่กันสองคนไงอันนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ละ พวกเครื่องมือ ไป ใส่ กันเลยทุกคน ไปไหนพี่เมย์ เพิ่งกลับมา วิ่งงานเรือพี่ วิ่งวิ่งงานเรือไปลงท่าเรือแหลมเนี่ยเอาจากสตาร์มา
อ๋อ
อ่าแล้วไปไหนน่ะแล้วน้องไปโหลดอะไรอามาเหรอ
เชียงแสน ไปโหลดไปโหลดไอ้
อ๋อ อ๋อเอ้าวนมานี่
เดินมันเออเข้าจะได้เข้าตรงนี้เลยเกียรวิ่งนี้
อ๋อ เออเออเออจริงไม่งั้นก็ต้องย้อนอีก
จะไปข้างว่าแล้วพอดี
เด็กไปด้วยไหมน่ะ
เมาก่อนไม่ได้มา
เดี๋ยวไปไม่นานน่ากลัว
ฮะ
น่ากลัวเดี๋ยวไป
ไม่ได้แล้ว
มีงานไหมเนี่ยงานไม่ค่อยมีหรอ
ตามภาษาแหละน้ำฝน
เนาะเออจริงอ่ะผมไม่ค่อย
ตามภาษาไม่ค่อยมีหรอก
ผมก็ไปแต่งานลาวแหละเก็บตัวอย่างเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้อ๋อนี่มันรถยนต์เหรอที่ว่าของสแกนเนียของสแกนเนียไหมเนี่ย แก
แค่นี้
ไอ้บอกหุ้มมันเป็นซิลิโคนเหรอ
เอา
มันมีของมันเหรออ๋อซื้อมาใส่แปลงเหรอ ใส่ด้วยกันได้อ๋อเอาไปเทียบเอา
ใส่กันได้
เออผมก็อยากจะใส่
โตต้านี่
อ๋อของโตต้า มันเหมือนกันเลยเนาะ แล้วปุ่มมันตำแหน่งเดียวกันไหมไม่อ๋อเดี๋ยวเราต้องจำเอา
ก็ต้องเป็น ได้ครับ
อ๋อ ยอดเลยเนาะได้งานวิ่งไม่ธรรมดาอยู่เส้นใหญ่อีกนะ โอ้ทุกคน ทำรถอยู่ กำลังทำรถอยู่อยู่ๆก็เจอ พี่ชายสุดหล่อผม อยู่ค่ายวินเนอร์นะมาเติมน้ำมัน นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรถให้ทุกคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่เขาพี่เขาไปไหน แกเนียเหมือนกันเลยทุกคนตัวเดียวกันเลย นี่จอดอยู่ตรงนี้โอ้พี่มานะ ออกกล้องหน่อยพี่หมี เดี๋ยวขอโปรโมทหน่อย ขอขอโปรโมทช่องหน่อยไปไหนเนี่ย
ไป
อ่า
ท่าเรือเชียงแสน
เฮ้ยสุดหล่อเรา <laughs> งานเยอะไหมพี่
เรื่อยๆ
เออดีไหมเดี๋ยว ไปเลยไหมเนี่ย
ไปเลยแหละ
รถแรงไหมเนี่ยอืมเรียบไหมเนาะ
เรียบล้างเองกับมือเลย
แน่นอน โอ้โหเนี่ยนะขับรถก็ต้องล้างอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
สุดจริงเนี่ยเออของแท้เดี๋ยวเดี๋ยวออกตัวเติมเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างหน้าให้หน่อยนะเดี๋ยวจะโปรโมทให้หน่อย ก็เดี๋ยวทุกคน เผื่อจะได้ดังกับเขามั่ง <laughs> นี่ทุกคน
ยังไม่ยี่สิบสองเส้น
ไหนยางใหม่ ของแท้ นี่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  อ๋อนี่ไงพี่เขาก็ติดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ตรงนี้ทุกคนส่วนพี่เขาใส่ นี่น่าจะประมาณ เมตรยี่มั้งเนี่ย อันนี้กว้างเท่าไหร่พี่หมี บังฝุ่นกว้างเท่าไหร่อะพี่
คนเก่าติดไว้
อ๋อเมตรยี่มั้งเนี่ย
เก่าทำไว้
เมตรยี่มั้งเนี่ย อ๋ออ๋อก็ใส่ไว้กับเตาไฟเลย
ประมาณนั้น
ไม่ต้องใส่ขา
เก่าใส่ไว้อยู่
เดี๋ยวจะทำแบบเดียวเลยผมก็จะทำแบบนี้แหละ เมตรยี่แล้วเนี่ยพี่หมี เนาะ
ใช่เพราะว่า
นี่มันรถเก่าใครอะ
ของพี่พา
แท็ก อ๋อพี่เข้ามาเหรอ
เพราะถ้าทำเต็มมันไม่พี่ไม่ว่าไม่ค่อยสวย
เออนี่แหละผมจะทำแบบนี้แหละพี่หมีกำลังดี
คนเก่าทำไว้ให้แล้วเราก็เลย
สบายเลย <laughs> หวานเลยเรา เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ทุกคนแต่เหล็กผมก็จะใส่แบบนี้แหละผมจะใส่เหล็กแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเอาเติมเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ กี่พันน่ะ เติมกี่หมื่นเนี่ย
สี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อเติมเติมเต็มเลทเลยเหรอ
เป็นเหตุ ห้าร้อยแหละห้าร้อยแปดสิบ
อืมเติมไปก่อน เสร็จแล้วเรียกนะ เอาละครับเจอรถ น้ำมันวินเนอร์ครับ รถหล่อบ้านวินเนอร์ครับส่งเข้าประกวดครับ พี่หมีนะครับ ส่งเข้าประกวดหนึ่งลำครับ สุดยอด ยังรอ รถบ้านวินเนอร์ครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่ เสร็จแล้วทุกคน อันนี้งานดิบๆนะ ขนาด เดี๋ยวจะล้างจะเช็ดอีกทีครับ นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวจะใส่ทับทิมข้างล่างแล้วก็จะใส่โลโก้สแกนเนียข้างบนอีกครับทุกคน อันนี้ใส่ไปก่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือด้านหลังครับ เหลือด้านหลังตรงหางอีก ซ้ายขวาแดดเริ่มมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาอีกหน่อยนึงใกล้แล้ว เรียบร้อยครับทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ครับล้างแล้วเช็ดแล้วเดี๋ยวขัดบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเงาเองครับ เดี๋ยวใส่ทับทิมก็สวยแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเศษซากเก่าครับมันแตก บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวก็เลยถอดเปลี่ยนอันใหม่ เดี๋ยวจะใส่สติกเกอร์เป็นโลโก้สแกนเนียเนาะแล้วก็ ใส่ทับทิมก็สวยแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวใส่ข้างหลังอีกตอนบ่ายๆสายๆเดี๋ยวใส่ข้างหลังอีกทุกคน นี่ได้หัวแล้วเหลือหางแล้วก็ ผมก็เศษบังฝุ่นมันเหลือผมก็เลยเอามาตัดรองที่จาระบีตรงนี้ทุกคน เห็นไหม ตัดเอาไปลองจาระบีมันหล่นมาจะได้เก็บง่ายสะอาดเจาะรูเจาะอะไรพอดีเลยเหลือพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันครับทุกคน